ครับผมพบกับนางสงกรานต์ทั้ง สิบสอง ท่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้นางสงกรานต์ทั้ง สิบสอง ลัคนานะครับ ออกมาเดินโชว์ตัวอีกรอบเพื่อให้ผู้คนนะครับ ได้ให้คะแนนนะครับ ใครจะผ่านเข้าไปในรอบของชุดว่ายน้ำนะครับผมมากันเลยครับ ลัคนาราศีต่างๆของเราอื้อหือสวยบาดตาสวยบาดใจ สวยแบบว่ากินกันไม่ลงจริงๆนะครับผมทั้ง สิบสอง นาง แล้วก็นี่ครับนางสงกรานต์เมื่อปีที่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกลับเข้าไปรีวิวกันเยอะๆนะครับ ชอบคนไหนรีวิวกันเยอะๆ แล้วจะได้เข้าสู่ในชุดว่ายน้ำกันนะครับ ก็วันนี้ครับมีเกมมาให้เล่นครับ นางสงกรานต์เราถามว่าหนูไม่ติดนะครับ แล้วพี่ล่ะติดยังนะครับ ตอนนี้สภาวะเออบ้านเมืองใช่ไหมครับ หรือว่าสภาวะของอะไรดีอะครับ โอ้โห สภาพจิตใจของพวกเราอาจจะแบบดูย่ำแย่กันนิดนึงนะครับ จากการที่โควิด สิบเก้า นี่ระบาดกันทั่วเลยวันนั้นวันนี้เรามีเกมมาให้คุณเล่นนะครับ หนูไม่ติดแต่พี่ล่ะติดหรือยังอ้าวใครอยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงบ้างนะครับ น้องทั้ง สิบสาม ทางนะครับ จะมาถามคุณนะครับ ด้วยเกมนี้นะครับผมมีไพ่ให้เลือกกันนะครับผมมีไพ่ให้เลือกกัน พร้อมแล้วหรือยัง ตรงนี้นะครับผมจะมีตัวเลขขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้จะอยู่ในข่ายของคนที่เออไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ใครคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปเสี่ยง ไม่ได้ไปสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อนะครับผมเนาะมีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยให้เลือกตรงนี้เอาไว้นะครับ ให้เลือกตรงนี้เอาไว้นะครับ ว่าหนูติดแล้วหรือยังนะครับ ส่วนด้านนี้ครับ A B C D X Y นะครับ ตรงนี้คือกลุ่มที่มีการไปสัมผัสกับคนที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ก็มีการไปตรวจแล้ว แล้วกำลังกังวลใจนะครับ อยากบอกว่าเออเราไม่ต้องไปปิดบังข้อมูลนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันคือการระบาดไปทั่ว ถูกไหมครับ การระบาดไปทั่วแล้วบางทีเนี่ยเราไปปิดบังข้อมูล เราทำให้หมอพยาบาลเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นความผิดเรา ถูกไหมครับ เพราะว่าพวกเราเองคงจะแบบว่าคงจะไม่ใช่เป็นต้นตอถูกไหมครับ เราไม่ใช่เป็นต้นตอที่แบบว่าไปทำให้เกิดโรคนี้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราติดมาจากคนที่ทำงานบ้าง ติดมาจากครอบครัวบ้างโดยที่เราไม่รู้สาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำได้เนี่ยคือการที่เราต้องอย่าปิดบังไทม์ไลน์ ถ้าผมเป็นผมก็จะบอกเลยว่าเออไม่รู้เหมือนกันว่าไปติดมาจากใคร อุตส่าห์อยู่กับบ้านแล้วประมาณนี้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม เพราะนั้นอยากจะเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นั่นคือพวกไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ว่าติดแล้วหรือยังนะครับ กับ A B C D X Y พวกนี้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีไหมครับ เพราะนั้นใครเลือกหมายเลขที่หนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งไพ่ออกมาคือ Six of the Pentacle เขาบอกว่าติดกินครับผมเนาะเป็นคนที่แบบติดเรื่องของการกินนะครับ Six of the Pentacle นี่เขาบอกว่าเป็นหกเหรียญใช่ไหมครับหกเหรียญนี่คืออะไรอะ รู้ไหมความหมายของหกเหรียญแปลว่าอะไร แปลว่าการแบบว่ากลับไป เอ่อ ทำอะไรดีครับ เป็นการแบ่งแบ่งปันอ่าเป็นการแบ่งปัน เป็นการแบบว่าแบ่งแยก แบ่งเงินอะไรประมาณนี้นะครับผม แบ่งเงิน แบ่งแยก หรือว่าเป็นการหย่าร้างอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเราเรียกอันนี้ว่าเป็นหกเหรียญนะครับ แต่ถ้าดูจากรูปเนี้ยคุณติดกินครับผมเนาะสายแหลกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะติดโควิดได้เพราะการที่คุณเป็นสายแหลกนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือหมายเลขหนึ่งครับ แล้วถ้าคุณเลือกหมายเลขสองล่ะครับผม หมายเลขสองของเรานั้นคือติดลมบนนะครับ Four of the Swords นะครับผม ก็เป็นสี่ดาบนะครับ สี่ดาบของเรานั้นบอกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะฟื้นจากความตายหรือว่ากำลังจะไปพักผ่อนอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเอ๊ะตกลงเขาติดโควิดหรือเขาติดอะไรครับเกมนี้นะครับ ก็ลองทำนายดูนะครับว่าในช่วงนี้คุณจะติดอะไร คุณจะติดโควิดจริงไหม มันต้องมีโควิดสักใบหนึ่งเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นใบที่สองครับติดลมบนนะครับ คุณเองใช้ Four of Swords นะครับ คุณอาจจะแบบว่ากำลังจะสบายสบายอยู่เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นเวลาที่คุณพักผ่อนหย่อนใจอยู่ติดอยู่กับ เรื่องบางเรื่องนะครับ ประมาณนี้ Four of Swords ฟื้นจากความตายนั่นเอง ไปดูกันครับว่าถ้าติดที่สามล่ะครับ จะติดอะไรดี อ่า ใบที่สามครับ ใบที่สามเขาบอกว่าติดหอยครับผมเนาะ Queen of Cup ครับผม อันนี้แหละครับ ติดหอยนะครับผมเนาะติดมาจากหอยหรือเปล่าไม่รู้เนาะอาจจะแบบว่าชอบเที่ยวทะเลเป็นคนที่แบบรักทะเลนะครับ อยากร่างกายต้องการทะเลไม่คิดถึงเขาแต่คิดถึงทะเลนะครับ Queen of Cup คุณเป็นคนที่สามารถที่จะปรับตัวได้กับสิ่งต่างๆ รอบตัวของคุณ แต่ถ้าติดติดหอยครับผมนะไปต่อที่อันที่สี่กันนะครับไพ่ใบที่สี่ใครเลือกใบที่สี่ไว้นะครับ ใบที่สี่บอกว่าติดอยู่กับบ้านครับผมนะติดอยู่กับบ้าน Four of the Pentacle นะครับก็คือสี่เหรียญนั่นเองสี่เหรียญเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมองหาลู่ทางทำมาหากิน ความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับ แต่ในรูปเนี้ยดูเลยว่าเหมือนกับโอ้โหถูกล็อกหน้าบ้านเอาไว้ แสดงว่าน่าจะถูกกักตัวหรือว่าเป็นคนที่กำลังกักตัวอยู่ในบ้านไหมใครเลือกใบที่สี่ตอนนี้คุณกำลังแบบรักบ้านรักครอบครัวมาก คุณก็เลยอยู่กับบ้านเนาะประมาณนั้น ผ่านไปแล้วสี่ใบนะครับ ไปต่อใบที่ห้าพร้อมแล้วหรือยังครับเนาะตกลงติดโควิดแล้วยังอ่าเนาะไปดูครับใบที่ห้านะครับ ใครเลือกใบที่ห้าไว้ เราบอกว่าใบที่ห้านั้นคือ Six of Cup ติดเด็กครับผมนะติดเด็กนะครับก็เป็น Six of the Cup นะครับก็เป็นการย้อนกลับไปสู่อดีตนะครับ ไปดูแลรักษาไป เอ่อเยี่ยมเยียนคนที่แบบอยู่ที่บ้านของคุณอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเวลาของครอบครัวที่เราจะต้องดูแลกันและกันนะครับ เพราะนั้นการย้อนกลับไปอดีตเพื่อที่จะหวนคืนไปสู่สิ่งเก่าๆ แล้วเอาสิ่งนั้นมาสร้างอนาคต บางทีเราก็ย้อนมองไปเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆ ภาพใบนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็นการติดเด็กได้อ่าประมาณนั้นนะครับ ใบที่หกล่ะครับ ใบที่หกบอกว่าอะไรครับ ใบที่หกไปดูกันเลยครับ ใครเลือกใบที่หก เขาบอกว่าติดลมครับนะ Five of Cup นะครับ เป็นห้าถ้วย ห้าถ้วยแบบว่าทุกข์โศกเศร้าเสียใจ แต่มันก็ยังมีอะไรที่ทำให้คุณยังแบบว่าไปต่อข้างหน้าได้นะครับ อย่าไปแบบว่าจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆอยู่เนาะ บางทีแบบเลือกสวนไร่นานู่นนี่นั่น โอ้โห น้ำท่วม แต่มือยังมีดอกไม้อีกสองดอกอยู่นะครับ อดีตผ่านไปเก็บมันเป็นประสบการณ์ แล้วเดินหน้าต่อไปอย่าติดลมแบบนี้นะครับ ใบที่หก เพราะนั้นไปต่อที่ใบที่เจ็ดกัน ใบที่เจ็ดของเราคือติดเกาะครับผมเนาะ ตอนนี้ใครติดเกาะอยู่ครับ Six of Swords นะครับผม หรือว่าเป็น หกดาบนั่นเองนะครับ หกดาบนี้บอกโอ้โห ปัญหาต่างๆ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย การเดินทางทางน้ำใช่ไหม เพื่อปลดปล่อยความยากจน อยากจะไปเกาะเคแมนนู่นนี่นั่น อยากจะไปทอดสมอที่ใดที่หนึ่งเนาะ ตอนนี้มันอึมครึมไปหมดแล้วนะครับ อยากจะไปติดเกาะ หรือตอนนี้ยังเหมือนกับตัวเองเนี่ยติดเกาะอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ นี่คือใบที่เจ็ดติดเกาะครับ ไปดูใบที่แปดกัน ใบที่แปดออกมาเป็นอะไรเอ่ย ใบที่แปดครับ มาครับอ่า นะครับ มาเลยครับ เดี๋ยวก่อน อ่า ใบที่แปดมาแล้ว ใบที่แปดเขาบอกว่าติดเรียนนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ กำลัง work from home หรือว่ากำลังจะเรียนออนไลน์กันอยู่นะครับ Page of Swords นะครับผม ก็เป็นมหาดเล็กที่แบบว่ากำลังเรียนรู้สิ่งต่างๆ เรียนไปเยอะแยะมากมาย บางทีบอกเรียนไปก็ปวดหัวเนาะ อืม เนาะ ไปต่อเองนะ นี่คือคนที่กำลังใช้วิชาความรู้ที่เรามาได้มากำลังต่อยอดขึ้นไป เพื่อที่จะสรรสร้างสิ่งที่ดีๆ เพราะนั้นในรูปเป็น Page of Swords นะครับ แต่ว่าเอามาใช้ในเล่นเกมก็เป็นติดเรียนนั่นเองนะครับผมไปต่อที่ใบที่เก้าเราผ่านมาจะครึ่งหนึ่งแล้ว ใครยังไม่เลือกครับใบที่เก้าตอบว่าคุณติดไฟนะครับผมเป็น King of Wands ครับเป็นราชาแห่งคทานะครับราชาแห่งคทานั้นคือคนที่แบบว่าโอ้โหผิวละเอียดอ่อนเป็นคนที่แบบว่าอะไรดีอะช่างพูดช่างสนุกสนานใช่ป่ะช่างพูดช่างสนุกสนานเป็นคนที่แบบเป็นเพื่อนที่ดีเก่งในเรื่องของการค้าขายการสื่อสารนะครับเพราะนั้นเขาตีกลองจนไฟลุกนะครับเราเลยเรียกว่าติดไฟนั่นเองนะครับผมเพราะนั้นคุณเองเลือกใบนี้มาเนี่ยคุณเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะครับผมมีโปรเจกต์ที่จะทำเราก็เดินหน้าตีกลองรัวเพื่อรบนั่นเองนะครับใบที่เก้านั่นเรียกว่าติดไฟ ไปดูต่อที่ใบที่สิบครับ ใบที่สิบเราเรียกว่าติดปีกครับผมนะใบที่สิบเรียกว่าติดปีกก็ไม่เชื่อเนาะว่าแหมจะมีไพ่ที่แบบว่าเล่นเกมได้ที่นี่ create มากมายนะครับไพ่จริงๆเนี่ยคนที่ชอบดูแลเอ่อชอบสะสมไพ่นะครับคุณสามารถที่จะเอาไพ่เนี่ยมาเล่นเอามาทำนายได้มากมายหลายแบบไพ่ไม่ได้แบบว่ามีไว้ทำนายบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นไพ่บางชุดเขาสามารถที่จะเอามาเล่นเกมได้นะครับที่นี่บอกให้คุณรู้ว่าที่นี่แหละที่เดียวที่ทำได้นะครับผมไพ่ใบที่สิบครับติดปีกครับผม X of Swords นะครับผมก็คือเป็นอะไรครับ แปดดาบโอ้โหไปไหนไม่รอดนะครับเราเองเนี่ยถูกต้อนเข้ามุมมืดชั่วคราวตอนนี้รู้สึก คนที่เลือกใบนี้มาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันติดปีกก็จริงแต่ฉันบินออกจากกรงไม่ได้นะครับคุณก็เลยแบบว่าจะต้องแบบว่าอยู่ในสภาวะแบบนิ่งงงงันแบบนั้นไปก่อนนะครับรอสภาพดีๆแล้วเราค่อยไปต่อไปต่อที่ใบที่สิบเอ็ดกันครับใบที่สิบเอ็ดเขาบอกว่าติดอยู่ในรถครับผมนะครับ The Chariot นะครับผมนั่นคือคุณติดเรื่องของการเดินทางนะครับคุณกำลังเดินหน้าทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการที่จะทำนะครับเลือกใบนี้แปลว่าคุณมีอะไรคุณก็ทำไปเนาะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับการเดินทางของคุณคุณกำลังจะเดินทางคุณกำลังจะคิดจะไปนู่นไปนี่หรือสิ่งที่คุณคิดอยู่ยังต้องดำเนินต่อไปอย่าเพิ่งท้อถอยแม้ว่ามันจะช้าแบบตัวทากนี้แต่ก็ต้องไปให้ถึงจุดหมายเป้าหมายของคุณนะครับใบที่สิบเอ็ดนั้นคือติดอยู่ในรถเนาะหรือติดการเดินทางนั่นเองและใบสุดท้ายครับผมใบที่สิบสองครับเราเรียกว่าติดสวยครับผมเนาะคุณเองเป็นคนที่ห่วงสวยห่วงต้องโยคะห่วงต้องนู่นนี่นั่นท่าต้องดีเป๊ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอุ้ยเดี๋ยวผิวเสียเดี๋ยวต้องเอาร่มมากางเนาะจะต้องรักสัตว์จะต้องรักเด็กอะไรประมาณนี้เพราะนั้น The Temperance ครับเขาบอกเลยว่าก็ต้องอดทนไงคนคนจะห่วงสวยได้ถามว่าเกิดมาสวยแล้วแบบว่าไม่ทนุถนอมบรรยะบรรยังกับผิวหนังหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ปะเป็นไปไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นนี่ไงครับ Temperance จะห่วงสวยมันก็ต้องอดทนจริงไหมอยากกล้ามใหญ่มันก็ต้องแบบไปยิมอยากสวยมันก็ต้องนวดหน้ามันก็ต้องใช่ปะประมาณนั้นเนาะดูแลรักษาหน้าเรามันก็เลยเป็น Temperance นั่นเองติดสวยครับผมนะทั้งหมดสิบสองใบในนี้นะครับติดโควิดติดแล้วยังครับเออยังไม่ติดนะครับเพราะนั้น นี่คือใบที่ สิบสอง ทีนี้มาดูฝั่งนี้กัน โอ้ ฝั่งนี้แสดงว่าอาจจะเป็นไพ่ที่รุนแรงนะครับ ใครยังไม่เลือก คุณมีสิทธิ์เลือกไพ่ที่เหลืออยู่ได้นะครับ เราบอกว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าเป็นสุ่มเสี่ยงใช่ไหมครับ สุ่มเสี่ยงนะ เพราะนั้นใบที่เบอร์ A ครับ ใครเลือกเบอร์ A ครับ โอ้เสี่ยงเหลือเกินวันนั้นไปติดไปคุยกับคนที่เขาติดเชื้อไปกินอาหารร้านนี้มานู่นนี่นั่นเนาะอ่ะหมายเลข A ครับ หมายเลข A เขาตอบอย่างนี้ครับ หมายเลข A เขาบอกว่าติดผู้อ้าวคุณไม่ได้ติดโควิดนะครับ คุณติดผู้ก็ติดผัวครับนะ ประมาณนั้น ten off ครับอ่านะครับ ใบหมายเลข A ครับ นี่มันเกมหลอกด่ากันหรือเปล่า ใช่ครับเนาะเล่นมาถึงตรงนี้คุณควรจะรู้แล้วครับ ว่าที่นี่เกมหลอกด่านะครับ หมายเลข A ครับ ติดผู้หรือไม่ก็ติดผัวนะครับ ติดผัวติดเมียนั่นเองนะครับ ใบนี้ ten of cup ครับผม สิบถ้วยนะ สิ่งดีๆกำลังจะมาอ่าติดผัวก็ยังดี ติดเมียก็ยังได้เนาะเพราะนั้นก็คือรักษาในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของสถาบันครอบครัวไว้ห่วงใยคนที่อยู่ข้างๆเรานะครับ ใครทำอะไรตอนนี้แล้วเลือกใบนี้แสดงว่าคุณเองอาจจะกำลังมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่นะครับ เพราะนั้นติดผู้ติดผัวครับ หมายเลข A ครับ ไปดู B กันไหมครับ นี่มันโดนหลอกแล้วนะครับเนี่ย B ครับ ใครเลือกหมายเลข B บ้าง B ตอบว่าอะไรครับ ติดใจครับผมนะหมายเลข B B บอก Knight of ครับนะครับผมเป็นอะไรครับ เป็นอัศวินถ้วย ผู้ชายแสนดีเนาะมีความสนุกสนาน มีความรักจากชายหนุ่มนะครับทำอะไรก็เหมือนกับเขาเรียกว่า Knight of Cup เป็นอัศวินที่แบบว่าจะต้องปรับตัวทำนู่นทำนี่ต่างๆ นานานะครับ ความที่คุณซื่อสัตย์ความที่คุณแบบว่ากระฉับกระเฉงนะครับ ก็มีความรักมีความสนุกสนานเกิดขึ้นมองโลกในแง่ดีนะครับ ประมาณนี้เป็น Nine of Cup ใบนี้อาจจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเกาะใจเอาไว้แสดงว่ามีเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะแบบทำให้เราแบบค้างคาใจอยู่อะไรประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับผมเพราะใบนี้คือติดใจครับ หมายเลขสี่ล่ะครับ หมายเลขสี่ใครเลือกหมายเลขสี่คำตอบก็คือ อันนี้ผมเลือก <laughs> ทำไมเลือกแล้วต้องได้อย่างนี้วะติดอยู่บนคาน <laughs> เอาบอกตรงๆว่าพอทำเกมปุ๊บเราก็ต้องเลือกก่อน เออ ผมเลือกใบนี้เนี่ย The Hermit ครับ อืมเอานะวาสนาแม่งต้องติดอยู่บนคานอีกแล้วเหรอ เออนะครับนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะครับ The Hermit ครับ ติดอยู่บนคานนั่งอยู่บนประภาคารคำว่าติดคานเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับเอ่อสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าติดอยู่บนประภาคาร ทีนี้เนี่ยพูดเร็ว พูดเร็วแล้วก็ใช้คำแบบเร็วๆสั้นๆเลยติดคานติดคานติดคานเนาะก็เลยกลายเป็นติดคานกันนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ หมายความว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่อยู่บนประภาคารแล้วคุณก็จะไปแบบว่าเป็นบนประภาคารเนี่ยมันจะมีไฟใช่ไหมครับ มันก็จะส่องแสงสว่างสาดส่องไปเรื่อยเลยเนาะเคยดูเรื่องของ The Mermaid ไหมหรือว่าดู Pirate of Caribbean ไหมที่แบบว่าประภาคารเราก็จะมีสอดแสงสอดไปจากประภาคารอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้แสงสว่างเนี่ยสาดส่องไปยังท้องทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณติดอยู่บนประภาคารเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า โอ้ห่วงใยคนเนาะพยายามแบบโอ้ยเขาจะไปถึงไหนแล้วเรือจะไปยังไงนะ ถ้าไม่มีแสงแล้ว เอ๊ะเรือจะผ่านร่องน้ำนี้ไปได้หรือไม่ คุณต้องคิดว่าคุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่แบบว่าคอยชี้นำทางให้เขาเป็น The Hermit นั่นเองนะครับ ติดอยู่บนคานนะครับ อืมปลอบใจตัวเองไปนะครับ ใบต่อไปครับ หมายเลขดีครับ ใครเลือกหมายเลขดีบ้าง หมายเลขดีคำตอบของคุณคือ อะไรเอ่ย ติดเพื่อนนะครับ หมายเลขดีคือติดเพื่อน Three of Cup ครับผม เพราะนั้นการที่แบบว่ามีสามถ้วยนั้นแปลว่าถึงเวลาที่จะเลี้ยงฉลองร่าเริง งานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานแต่งงานนู่นนี่นั่น อย่าลืมไปงานก็พกแมสพก แอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้เชื้อโควิดมันระบาดจากการติดต่อนี่แหละนะครับ ใครที่แบบว่าไปงานเอ็นงานนู่นงานนี่เนาะเลี่ยงได้ แล้วก็เลี่ยงหน่อยนะครับ ช่วงนี้อยู่กับบ้าน เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับอาจจะเป็นโควิดก็ได้ติดเพื่อนครับเนาะเพราะฉะนั้นสามถ้วยครับความหมายของสามถ้วยคือดีนะคือดีคือการเลี้ยงงานสังสรรค์ลื่นเริงประมาณนี้ และ X ล่ะครับทำไมมันขึ้น X ทำไมไม่ A B C D แล้ว E แล้ว <laughs> เนาะเพื่อที่จะแบบว่าหลอกคนใช่ไหมครับ หมายเลข X ครับ หมายเลข X นั้นใครเลือกหมายเลข X นั้นความหมายของหมายเลข X คือ ติดสัตว์ครับ อืมนะครับ ประมาณนี้เนาะอืม โดนหลอกอีกแล้วนะครับ ให้มาเลือกหมายเลข X นะครับ The Strength ครับ The Strength จริงๆก็คือความอดทนนั่นเองนะครับ เป็นความอดทนเหมือนกับน้องคนนี้ที่จะต้องนั่งเกี่ยวกับสิงโตนะครับ มีความที่จะแบบว่าใจดีสู้เสือนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าติดสัตว์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี้แหละครับคือสาเหตุของการที่ทำให้เกิดโควิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครหลงมาเลือกใบนี้ รีบๆไปสวอปเลยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะติดสดนะครับผมอ่าและใบสุดท้ายครับผม ใบสุดท้ายสำหรับใครที่ไม่เลือกก็ยัดเยียดให้เอาใบสุดท้ายไปนะครับ ใบสุดท้ายครับ ใครเลือกนั้นคือติดคุกครับผม Seven of Wands นะครับเจ็ดคทาครับแต่ถ้าติดคุกแล้วมีผู้ชายแหกกรงแบบนี้มาโอเคไหม เนาะก็โอเคใช่ป่ะอืมนะกล้ามใหญ่ใครก็อืมนะ รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครก็โอ้นะครับประมาณนั้น Seven of Wands ครับมีปัญหาเข้ามาเราก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ใบที่ Y ครับติดคุกครับผมนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับสิบสองบวกหกก็คือทั้งหมดกี่ใบครับสิบแปดใบนะครับเกมของเราเกมสนุกสนุกนะครับหลังจากดูนี้เสร็จแล้วก็ยังไงก็เข้านอนนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพของเราด้วยช่วงนี้โควิดรอบนี้ผมบอกเลย ว่าระบาดแล้วหนักจริงนะครับระบาดแล้วหนักจริงคนรู้จักรอบนี้คือแบบว่า เข้าโรงพยาบาลมี ไอ ซี ยู ด้วยนะครับเพราะนั้นดูแลสุขภาพกันไม่ใช่ขู่ผมทำงานเกี่ยวกับสายของตรงนี้นะครับอยู่กระทรวงสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้น ดูแลตัวเองแล้วก็ ดูแลคนรอบข้างโดยการที่พยายามตัดวงจรของการระบาดมันออกไปนะครับอย่าไปโทษใครเลยถ้าคุณจะติดนะครับ ไม่มีความผิดหรอกที่จะติดเพราะว่ามันแพร่เร็วจริงๆนะครับติดแล้วก็บอกทำลายไปเขาตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ช่วยหมอช่วยพยาบาลเขาเหนื่อยนะครับตรงนี้เนาะทำคลิปออกมาให้คุณได้เล่นสนุกสนุกกันนะอย่าลืมกลับไปเชียร์นางสาวไทยของเรานะครับว่าไม่ใช่นางสาวไทยสิเนาะนางสงกรานต์ของเราว่านางสงกรานต์ของเราทั้งสิบสองท่านนะครับผมใครจะได้เข้าไปสู่ในรอบของชุดว่ายน้ำกันนะครับผมสวัสดีครับ